สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เงาะหักไป2ตัวครับมาเปลี่ยนแหนบ ดำๆ หมดไป 3,000 กว่าบาทอีกโอ้ใหญ่เลอะ
นี่พี่ตามไม่ได้มาคนเดียวครับพาน้องฝนมาด้วยนะครับ
มากับน้องฝนครับ เงาะเลย ลมมาแล้วเนี่ย เร็วๆเลยกี่เที่ยว เลยกี่เที่ยว
ตอนนี้เสร็จแล้ว
เรือไปไหนจ๊ะ
น้องคุณ
เรือกี่เที่ยว
ไม่รู้กี่เที่ยวยังไม่ได้ไปสักเที่ยวเลย
กินข้าวแล้วบ่ อ๋อยังไม่ได้กินข้าว หลับเหรอ ใครครับนี่
ศูนย์
อาจารย์คลิปไปไหนจ๊ะ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวพี่ใหญ่จัดเองเลย
โอ้เท่าแกไงจัดเองว่ะ เท่าแกศูนย์ขับเองเลยครับ โอ้มีลูกรังด้วย แต่ลูกรังเป็นลูกรังเม็ดใหญ่ รังเม็ดใหญ่แม่งถังน้ำมันตกเลย โอ้ทางขึ้นเขาก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ดูแคมป์เขาจะรอดไหมนี่ ผมว่าไม่รอดหรอกฝนตกแท้ๆวันนี้ มาทำแหนบครับ มาเปลี่ยนแหนบอู้ มาเปลี่ยนแหนบก็เลยไม่ฝนมาแล้วครับ ย้ายมาเลยมาเปลี่ยนแหนบก็เลย เพิ่งทำแหนบเสร็จครับ ฝนจะตกแล้วด้วย ทิ้งอาจารย์ก๊อฟกับไอ้แม็ก ไว้อยู่ที่งานหลวงครับ แล้วก็ โอ้ไม่รู้ได้ยินเสียงผมอู้ ฝนจะมาแล้วครับ ฟ้าแลบแผลบๆเลย อาจารย์ออสก็ทิ้งมาแล้วอาจารย์ออสหนีจากมาหมดแล้วครับเหลือแต่อาจารย์ก๊อฟตักดินอยู่ตัวเดียว อาจารย์ออสมาทำงานด่วนครับที่บ้าน1 วัน อาจารย์ก๊อฟตักดินอยู่งานหลวงคนเดียว โอ้ต้อมหมอผีไปแล้ว อยู่นี่น่าจะวิ่งกันอยู่ประมาณ5 คันครับ ทางขึ้นบ่อก็เอาเรื่องเหมือนกันครับนี่ เท่าแก่ใหญ่ขับเองครับแต่ฝนจะมาแล้ว ลมแรงมากเลยครับ คันนี้เป็นรถของเสียแพรครับ มาช่วยงาน เสียสุนี ออกไมโครมาใหม่นี่ออกงานทั้งคู่ครับไม่ได้จอดเลยครับ นี่ สุดจัดไหม เอามามีงานทั้งคู่เลยครับไม่ได้หยุดเลยเท่าแกนี่หัวหมุนเลยครับ ฟ้าแลบเลยวะ เสียคริสไปไหนไม่รู้ครับ ให้อาจารย์ใหญ่เราขับไมโครแผลบๆเลยวะ ตัวอย่างครับ อุ้ยโยย เสียเตามาแล้วครับโคยตะลุมมาเลย เสียคริสทำไมให้ได้ลูกพี่ใหญ่ขับน้อยเนาะ อู้งานหรือเปล่า โอ้ย โรโบคอปคันแรงของทีมงานเยอะ แรงที่สุดแล้วก็ติดหนักที่สุดโอ้ โหแรง แม่ ลมแรงจัด ฝนจะมาแล้วครับเนี่ย โอ้รถผมขึ้นไม่ไหวดอกนี่นะ แรงน้อยครับ <laughs> ต้องให้รถแรงๆเขาแหละวิ่งเอา ผมไปกับเขาไม่ไหวหรอก ทางขึ้นบ่อนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกัน ฟ้าแลบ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 เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ตกหมดเลย มายังไงวะเนี่ย เริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวันแล้วครับ ฟ้าก็แลบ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 อยู่ ได้ยินไหมยินฟ้าร้องไหม โอ้ ไปหมดแล้วของกินนะกับข้าวอ่ะ ฝนเอาไปกินหมดลมเอาไปกินหมดแล้ว ลมมาอีกแล้วลอกแล้วครับอู้ เฮ้ย ทั้งลมทั้งฝนแล้วมั้งผมว่า เฮ้ย ว้า โอ้หมอตาลมาแล้วหรือเปล่าใช่หมอตาลไหมน่าจะหมอตาลเสียชีน ตามกันมาครับ ฝนก็มาครับตอนนี้ งานก็ยังไม่เสร็จโอ้ให้ตายสิ ฝนมาแล้วครับลมแรงมาก ผมต้องเข้ารถแล้ว
ไปมา ทำไมไม่ได้มา
ฮะ
ไม่ได้ดูแบบ
ฮะ
ไม่ได้ดูแบบ
มาเปลี่ยนแนบดิ
ยังไงนะ
เปลี่ยนแนบ
ด้วยโทรศัพท์
<laughs> ทำไมไปนี่ไปนู่นทำไมเขาดักเอาอยู่เนี่ย ทำไมเขาได้ดักไว้อยู่นี่
ไม่รู้หรอก
ไป
เขาย้ายไปไหนแล้ว
ฮะ
เขาย้ายไปไหน
จันออดย้ายมาทำงานอยู่นี่แหละไม่รู้ตรงไหน
วันนี้นะ
จันก็ตักอยู่ตัวไมโครตัวเดียวได้อยู่นั่นน่ะ
รถกี่คัน
รถ5 คันมั้ง
เขาไม่ดันอยู่ที่นี่
ไม่รู้เหมือนกันยังไงไม่รู้งานเขายังไงไม่รู้ เช่นเกือบเสร็จยัง เกือบเสร็จยัง
เนี่ย เสร็จแล้ววิ่งไปน้ำพุ
น้ำพุกี่เที่ยว
ไม่รู้
ครับ
กำลังจะวิ่งนะ เอา ฮะ ข้าวมาอย่าง
โอ้ น่ากลัวมากครับ ถ่ายแบบน่ากลัวเลยเนี่ย อันตรายมาก แต่ผมปิดเป็นโหมดเครื่องบินไปแล้วครับ โทรเข้าไม่ได้แล้วไม่มีสัญญาณแล้วตัดไปแล้ว เต็มแล้วครับ เต็มหรือยัง เฮ้ยฝนมาแล้วเช่นอู้
ครับตอนนี้จะขึ้นรถใครรถมันแล้วครับ
ตอนนี้จะวิ่งแล้วครับตัวใครตัวมันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมาแล้วเช่น ฝนมาแล้วนู่น โอ้วิ่งขึ้นรถเกือบไม่ทันครับ พอดีเลี้ยวรถมาทางนี้อ่ะให้ดูทางนี้มุมนี้แล้วกันครับ ดูฝนเริ่มมาแล้วครับปุ๊ปิ๊ปุ๊ปิ๊มาแล้วครับขาวมาแล้ว เห็นไหม ขาวโพลนมาเลยมองไปฝั่ง ลาดยางฝั่งโน้นครับ อู้ลมแรงมากเลยครับเมื่อกี้อู้น่ากลัวมาก ตอนนี้ยังตักดินตากฝนอยู่ครับเสี่ยสุน ลูกพี่ใหญ่ <laughs> วันนี้มาดูหน่วยที่1ของเสี่ยสุนครับ หน่วยที่2อยู่งานหลวงครับ อะไรวะ เททำทางวะ เสี่ยคริสไม่รู้ไปไหนครับ น่าจะขึ้นรถไปก่าย อุ้ย เอ้ย น่าจะขึ้นรถไปก่ายหิง อุ้ย น่าหิงตูพังเนีย เหี้ย น่าจะไปด้วยกัน <laughs> ยังไม่เห็นเลยครับ โอ้ย ฝนปุ๊เป๊ะเป๊ะมาก็หยุด ตกลงจะตกหรือไม่ตกเนี่ย โอ้ ในที่สุดครับ อุปสรรคอันใหญ่หลวงของวงการรถดำนะครับ ก็มาถึงครับผม โอ้โห โปรกเปรก โปรกเปรกเลยครับ โปรกเปรก โปรกเปรกเลย เกมครับ ต้องหยุดครับผม น่าจะขึ้นบ่อไม่ได้ละ ดูฝนดิ มาแรงเลยครับ มาแรงเลยครับผม โอ้ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าครับ โป๊กเป๊ก โป๊กเป๊กเลยครับ โอ้ เม็ดใหญ่มากเลยครับ เรียบร้อยดีครับผม เราต้องเอารถออก เรายังไงเนี่ย ชุดใหญ่มาแล้วครับ นู่นเห็นไหม มาแล้วครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ มาแล้วครับ ของแท้ครับ โอ้โห เกมโอเวอร์ ทำอะไรไม่ได้ ชุดใหญ่มาแล้วครับ โอ้ เสี่ยสุนยังไม่ยอมละเลิกความพยายามนะ อู้ หมอตาลก็สู้จริงครับ หมอตาล ขับรถไถ มาเป็นระลอกระลอกครับผม ฝนยังมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เริ่มซาๆหน่อยแล้ว แต่ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า โอ้ย ต้มหมอผีกะ อุ้ย ไปนานมากครับ ยังไม่เห็นมาเลย ฝนตกเทไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ตอนนี้ก็น่าจะหยุดกันแล้วครับ น่าจะวิ่งได้ละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะกลับจากนี่ก็จะได้ไปอัปเดตงานที่งานหลวงต่อนะครับผม นะครับ อ่ะ ลำลากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ